นะคะทุกคน
เอาละสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาขึ้นรถไฟครั้งที่สองกันเย้
ครับ
เอาเอาแมสออกแมสออก
เย้
เย่เย่มันสนุกมากเลย
แต่ว่า โอ๊ยพี่จุน
โอเคครับ
เดี๋ยวบ้าขนาดนั้นเหรอพี่จุนโอเคทุกคน
โอเคไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอกครับผมตอนนี้เราจะขึ้นรถไฟครับผมรอตอนนี้
เออ
น่ะ
ขออัดวิดีโอรอรถไฟ รอรถไฟเดินทางก่อน
เดี๋ยวเนี่ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกมาก
ลองดูสิ
เต
เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะทุกคน
วเตวเตว เตวเตว
และตอนนี้เราอยู่ในรถไฟนะครับ
เต วเตวเต
และ
ว
ผมก็จะเอา
เตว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 
เดี๋ยว ต่อไป ขอโทษนะทุกคน
เตว
คือว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยเอา
เตว เตวเตวเตว
เอา เราเนี่ยจะมา
ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่ารถไฟเริ่มจะออกแล้วผมรอเขาปิดประตูให้เสร็จก่อนนะครับผม
ใช่ถูกต้องนะคะทุกคน งั้นผมก็จะรอนะทุกคน
อืมได้.